ถ้าเกิดเรามองประชาชนคือลูกค้าผมว่าต้องเอาตัวเราไปใกล้ชิดประชาชนให้มากขึ้นลูกน้องคนหนึ่งก็มีวันหนึ่งก็หันมาพูดผมว่าท่านจะดีกว่านี้มากเลยถ้าท่านไม่โมโหผมอารมณ์ได้ดีกว่านี้
<laughs> ถ้ามันเป็นผู้นำของภาครัฐกับผู้นำของภาคเอกชนครับอาจารย์บทบาทการบริหารงานมันจะต่างกันไหม
ผมว่าก็ไม่ต่างนะถ้าเรารู้ไอ้ขอบเขตรู้ไอ้จุดอ่อนหรือว่าข้อจำกัดขององค์กรเนี่ยเราก็ทำไปตามนั้นเราก็ทำงานเต็มที่แล้วผมก็ใช้หลักไอ้พวก design thinking มาใช้เยอะก็คือเราก็ต้อง empathize ลูกค้าประชาชนถ้าเกิดเรามองประชาชนคือลูกค้าผมว่าต้องเอาตัวเราไปใกล้ชิดประชาชนให้มากขึ้นสมมติว่าเราอยู่กระทรวงคมนาคมเราก็ไปเข้าใจว่าประชาชนมีปัญหาอะไรใช่ไหมก็ออกไปเดินดูไปใช้บริการไปดูว่าเขาคิดยังไงเรามาทำอยู่หมู่บ้านจัดสรรเราก็ลงไปหาลูกค้าก็เริ่มที่เอาลูกค้าเป็นตัวตั้งแหละหรือไม่ก็เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง
ครับ ครับ แล้วถ้าเราทำกรุงเทพครับอาจารย์ user แรกๆเลยของอาจารย์ที่อาจารย์จะดีไซน์ให้เขาเนี่ยคือคนกลุ่มไหน
คือผมว่าต้องดูให้ดีว่าคนกลุ่มไหนที่ต้องการให้เราช่วยอ่ะถูกไหม
อืม
ผมว่ามีคนกลุ่มหนึ่งไม่ต้องการให้เราช่วยหรอกมันก็มีคนแบบบางกลุ่มที่แบบเขาบอกเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับกูเลยกูอยู่ได้แล้วอะไรเงี้ยผมว่าเอาดูคนที่เป็นส่วนใหญ่จริงๆแล้วมันต้อง inclusive อ่ะคือมันต้องรวมคนทุกคนเข้ามาให้ได้แต่ว่ากลุ่มคนที่เปราะบางผมว่าเขาเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราแต่คนที่แบบมีทางเลือกอยู่แล้วอ่ะ BTS เราทำไปเขาก็ไม่นั่งเขาไปนั่งเขาก็มีรถเก๋งมีคนขับรถอย่างนี้ไม่ต้องไปสนใจมากหรือว่าอันนี้เราก็อาจจะแบบก็ปล่อยเขาไปได้มันคนที่มีพลังอยู่แล้วมีกำลังอยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องการให้รัฐมายุ่งกับเขาน้อยลงด้วยซ้ำเราลงไปดูชุมชนคือ empower คนตัวเล็กตัวน้อยให้ชีวิตดีขึ้นแล้วผมเชื่อว่าถ้าคนตัวเล็กตัวน้อยมีคุณภาพที่ดีขึ้นทุกอย่างมันจะปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ผมว่าหัวใจหลักๆในการเป็น leader หลักก็คือนำโดยทำเป็นตัวอย่างอะ
อืม
leading by example เราอยากให้ลูกน้องเป็นยังไงเราทำอย่างนั้นเราอยากให้ลูกน้องไปบริการประชาชนเราต้องเอาประชาชนเป็นที่ตั้งอะเราต้องลงไปดูประชาชนว่าเขาทุกข์สุขอย่างไรเราอยากให้ลูกน้องไปดูแลลูกค้าที่ซื้อบ้านเราตอนผมอยู่ Q House เราสถานที่เราต้องลงไปดูหมู่บ้านให้เห็นว่าอะไรคือ priority อะไรคือหัวใจของเราไงผมว่าถ้าเกิดเราให้ความสำคัญตรงนั้นสุดท้ายมันก็คือการสื่อว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเห็นให้ลูกน้องเป็นแล้วเราอยากให้เขาตรงเวลาเนี่ยเราก็ต้องมาตรงเวลาตอนนั้นผมอยู่ Q House ก็มีปัญหาเรื่องอยากจะลดค่าใช้จ่ายจังหวะนั้นถามว่าจะลดค่าใช้จ่ายทำยังไงผมว่ามันก็ต้องเริ่มจากตัว CEO แหละผู้บริหารน่ะถ้าเราปรับบทว่าเราลดค่าใช้จ่ายแต่ว่าเราไม่ทำให้เป็นตัวอย่างลูกน้องก็ไม่เชื่อหรอกถูกไหมอันนั้นก็เป็นแนวคิดว่าอยากให้ลูกน้องเป็นอย่างไรทำอย่างนั้นน่ะ
มีหลักอื่นๆไหมครับอาจารย์นอกจาก lead by example สำหรับอาจารย์
ผมว่าหัวใจอย่างที่บอกคือคำว่า trust คำว่าความไว้ใจนี่ผมฝากน้องๆทุกคนเลยนะครับถามว่าเราจะเลือกคนลูกน้องเขาจะให้เรานำมันขึ้นกับเขาไว้ใจเราหรือไม่ใช่ไหมเราจะเลือกคนไหนมาทำงานเราจะโปรโมทใครถ้าเป็นระบบเอกชนนะไม่ใช่ราชการราชการจะมีระบบเส้นสายอีกเรื่องนึง
ครับ ครับ
มันต้องใช่ไหมมันต้องใช้คำว่า trust นี่คำว่า trust ฟังง่ายมาถามว่าคำว่า
ครับ
trust มาจากไหน มันก็มีหนังสือของไอ้ Stephen Covey มันก็เขาเขียนเรื่อง speed of trust น่ะเขาบอก trust มันมาจากสองเรื่อง
อืม
ก็คือ competency ก็คือความเก่ง
อืม
ความเก่งก็คือว่าเราทำงานได้ตามที่กำหนดไหมเรามีผลงานเป็นที่ประจักษ์ไหมนะนี่คือ competency อันสองคือ
อืม
character หรือตัวตนของเรา
อา
ตัวตนของเราคือว่าเราเห็นแก่ตัวไหม เราคิดถึงส่วนรวมไหมพฤติกรรมเราเป็นยังไงผมว่า trust มันมาจากสององค์ประกอบนี้ขาดใดหนึ่งไปไม่มี trust เราจะเก่งให้ตายแค่ไหนถ้าเราจะมาทำงานสาย เรา deliver งานไม่ได้ ไม่มี trust หรอก ให้เราเป็นคนดียังไงก็ตามนะ ถ้าเราไม่เก่งงานมันก็ไม่มี
<chuckles>
trust นั่นผมว่ามันต้องทำสองอันนี้คู่กันไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือจะเป็นผู้ตาม ผมว่าหัวใจสมบัติมันคือเรื่องการสร้างความไว้ใจ แล้วมันต้องค่อยๆบิวอ่ะจริงแล้วมันคล้ายๆกับสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา
ครับ
ให้ทั้งสององค์ประกอบคู่กันไปทั้ง character แล้วก็ทั้ง competency
อาจารย์มีลูกน้องคนโปรดไหมครับอาจารย์ชอบลูกน้องแบบไหน
พูดง่ายๆก็คือสั่งหนึ่งได้ 10อ่ะ10
Exceed expectation อย่างเงี้ยเหรอ
Expectation ใช่คือเหมือนกับคนที่เขาขวนขวาย คนที่เขากล้าถามกล้าเถียงอ่ะแต่เถียงก็ต้องแบบมันก็ต้องมี
อา
sense หน่อยนะไม่ใช่เถียงแบบ
<laughs>
เราสั่งแล้วเขาก็ไปขวนขวายไปทำมากกว่าที่เราสั่งไงถ้าเราผิดเขาก็กล้าพูด ผมก็เชื่อไอ้เรย์ ดาลิโอนิดหน่อยนะ
อาๆ
ไอ้เรื่อง transparency อ่ะคืออย่าเก็บอะไรไว้ในใจอ่ะถ้ามีอะไรผมก็พูดออกมาตรงๆงั้นผมว่ามันคือคอนเซ็ปต์ไอ้ radical transparency มีอะไรก็พูดออกมาแล้วก็เคลียร์กันให้จบ ถ้าเกิดเราไม่เห็นด้วยต้องพูดผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมก็คาดหวังจากลูกน้องนะงั้นคนที่เราชอบคือคนที่กล้าเถียงเราผมจำได้เลยผมมีคนรถคนหนึ่งเขาทำงานกับเราชั่วคราวช่วงนั้นออกจากงานแล้วเป็นช่วงนั้นไปช่วยหาเสียงตอนที่เป็นแคนดิเดตนายกนะ
ครับ
แล้วลูกน้องคนหนึ่งก็มีวันหนึ่งเขาก็หันมาพูดผมว่าท่านจะดีกว่านี้มากเลยถ้าท่านไม่โมโหไม่ควบคุมถ้าควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่านี้โอ้คือตอนนั้นมันแบบมันก็เราก็frustrate
<laughs>
ทีเราก็แบบอารมณ์เสียใช่ไหมเขาก็กล้ามาพูดกับเราอย่างนี้ให้ผมก็ขอบคุณด้วยนะแต่ว่าอันนี้มันคือการเตือนสติ
อืม
แล้วผมว่าถ้าเรามีคนที่แบบเขาแบบดีกับเราเขากล้าพูดตรงๆผมว่านี่คือสิ่งที่เราคาดหวังเหมือนกัน
จริงๆแล้วเวลาอาจารย์บอกมีลูกน้องที่แบบอยากให้เขากล้าพูดอะลูกน้องคนไทยส่วนใหญ่ไม่กล้าพูดนะอาจารย์อาจารย์ทำไงอะ
บางทีผมก็ใช้วิธีง่ายๆนะสมมติว่าเราประชุมอย่างนี้ใช่ไหมถ้าประชุมกันเนี่ยถ้าเรื่องไหนที่ผมไม่ต้องการความเห็นเนี่ยผมจะนั่งหัวโต๊ะแต่เรื่องไหนต้องการความเห็นเนี่ยผมจะลงไปนั่งกับเขาไง
ครับ อา อืม ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของเขาไงให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราเท่ากันนะมีอะไรคุยได้ถ้าผมว่าเราก็ต้อง
อืม
encourage ว่าสนับสนุนในการถาม ผมว่าต้องจี้ถามเลยคิดยังไงผมว่าบางทีเราก็ต้องเป็นตัว lead เหมือนกันไงแล้วสุดท้ายมันก็จะเถียงไปเรื่อยอ่ะไม่มีระบอบประชาธิปไตยในการบริหารงานนะเว้ยบางทีเราฟังได้แต่ว่าคำว่าไอ้ประชาธิปไตยเนี่ยบางทีมันไม่ใช่ในเอกชนเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราไม่ได้นับโหวตไงถ้าเกิดเราโหวตปุ๊บบอกว่าใครอยากจะให้ขึ้นเงินเดือน
อาๆ อืม อืม
ทุกคนก็โหวตขึ้นเงินเดือนหมดแหละมันไม่ได้ไงในระบบเอกชนเนี่ยแต่ละคนมันมี knowledge ไม่เท่ากันไงงั้นเราไม่สามารถ weight ทุกคนเท่ากันได้ในเรื่องที่ตัดสินใจเพราะบางคนอาจจะเป็น expert เรื่องการเงินบางคนเป็น expert เรื่องการออกแบบนั้นเสียงของแต่ละคนในแต่ละมิติมันไม่เหมือนกันไงไอ้ก็เหมือนกับเรย์ ดาลิโอไงเขาถึงทำเป็น scorecard ไงหมายว่าทุกคนในบริษัทจะมี scorecard ว่าตัวเองแข็งด้านไหน แม้เวลาโหวตเนี่ยมันจะให้ weight กับ scorecard ด้วยว่าคนนี้เก่ง finance คนนี้เก่งเรื่อง risk management อะไรเงี้ย
ผมว่ามี leader เยอะมากเลยอ่ะที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบว่าตอนนี้รู้แล้วว่าต้องเป็นคน empathy มากขึ้นแต่ลูกน้องไม่เชื่อ authenticity มันจะออกมาได้ยังไงครับอาจารย์
ผมว่ามันต้องมาทั้งสองฝ่ายไงลูกน้องเองก็ต้องพิสูจด้วยว่าคุณมีคุณค่าในการรับฟังอ่ะอย่าไปหวังว่าเจ้านายจะฟังผมตลอดถ้าคุณไม่มีกลืนพอผมก็ไม่ฟังหรอก
<chuckles>
ผมก็มีตัวอย่างผมก็มีกลุ่มของผมกลุ่มนึงคือผมก็จะมี Facebook ผมที่ผมเขียนเนื้อหาอะไรเงี้ยใช่ไหมอยู่สัก
ครับ
4-5 คน
ครับ
ที่เป็นรุ่นน้องที่มาช่วยอ่านเนี่ย
อ่ะ
นั่นหลักการผมคือถ้ามี1ใน5คนนี้บอกว่าไม่โพสผมไม่โพสถามว่าทำไมผมยอมตรงนี้ผมไว้ใจเขาไงจะทำงานด้วยกันมาหลายปีเนี่ยผมให้
ครับ
value ในการตัดสินใจเขา